สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับรีวิวอาหารคนเดินทางจากประเทศเมียนมาหรือพม่านะครับ ก็ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ อุ้ยยี่ห้อ Rich ครับ capupucino ทรี in วัน ห่อมาเป็นแก้วนะครับ ราคา สองร้อย จาร์ดนะครับ สองร้อย จาร์ดนี่ก็ประมาณ สี่บาท สิบห้า สตางค์นะ ถ้าเอาไปเป๊ะทีก็ประมาณ สี่ บาทแล้วกันนะ แต่นี้มันเรทดีหน่อยอาจจะเป็น สี่บาท ห้าสิบ ตีว่าประมาณ สี่บาท ห้าสิบ นะครับ อืม มาชิมกันครับ แกะมาแล้วครับ ก็เป็นประมาณ three in one นะ แก้วก็ก้องแก๊งอยู่บ้าง แต่ก็ดูดีครับ มีเป็นแก้วมา ข้างในก็เป็นซอง three in one เลยนะฮะ ของยี่ห้อนี้ Rich ครับ capupucino แล้วก็มีที่ชง นี่คือแก้วกระดาษธรรมดาครับ เดี๋ยวผมต้มน้ำ เนื่องจากแก้วเล็กๆเนี่ยมัน มัน มันจะคนยากนะครับ ให้ใส่น้ำร้อนไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเท มันจะช่วยให้ละลายง่ายขึ้นอืม ดูเป็นครีมข้นดีเลยครับเนี่ย เอาช้อนโรงแรมมาคนหน่อยอืม ครีมดูดีครับ วางช้อนหน่อยนี่แล้วกัน จริงเนี่ยเขามีทำครอบอย่างนี้ด้วยสำหรับเดิมนะฮะ พอขายในร้านสะดวกซื้อมีน้ำร้อนให้เติมนะฮะ ก็วิธีใช้แก้วอย่างนี้อย่ารินน้ำให้สูงเกินไปนะ เพราะสูงเกินไปมันจับไม่ได้ร้อนนะครับ มาดูว่าแก้วละสี่บาทห้าสิบเป็นยังไง อืม ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อืม capupucino หอมหวานมันอร่อย อืม มีความเข้มนะครับ แล้วก็หอม หอมเลย อร่อยเลย อืม สี่บาทห้าสิบเอง ร้านสะดวกซื้อ City Express ผมกำลังสงสัยร้านนี้คนไทยมีหุ้นส่วนหรือเปล่า เพราะว่ามีสินค้าไทยเยอะมาก เยอะผิดปกติ ผิดปกติร้านพม่าทั่วไป หอมอร่อยครับ ชอบ ผ่านครับ สี่บาทห้าสิบ เท่านั้นเอง ถูกกว่าเมืองไทยครึ่งหนึ่ง เอ๊ะ เหลือถูกกว่านั้นเยอะครับ เดี๋ยวนี้ ผมไม่แน่ใจแก้วที่ขายในร้านสะดวกซื้อเท่าไหร่ สิบห้า บาทมั้ง สิบ บาทหรือ สิบห้า บาทเนี่ย แต่ปกติผมกินกาแฟดำนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ